ช่วง Yamaha R-Series Race To Be One สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha
หนึ่งในโปรเจกต์สำคัญของไทยยามาฮ่ามอเตอร์ในการพัฒนานักบิดไปสู่ระดับ World Class คือการยกระดับ Yamaha R3 bLucRU Thailand Cup สู่ Yamaha R3 bLucRU Asia-Pacific Championship ในฤดูกาลนี้ หลังได้รับความไว้วางใจจาก Yamaha มอเตอร์ประเทศญี่ปุ่น ให้เป็นศูนย์กลางในการพัฒนานักบิดดาวรุ่งโซนเอเชียแปซิฟิกซึ่งการแข่งขันนัดเปิดฤดูกาลที่สนามแข่งบุรีรัมย์ถือเป็นการเริ่มต้นโครงการค้นหาเพชรเม็ดงามสู่ระดับโลกท่ามกลางนักแข่งเยาวชนจาก หก ประเทศ ทั้งประเทศไทย ญี่ปุ่น จีน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และฟิลิปปินส์ภายใต้รถแข่ง วาย แซด เอฟ R3 ที่ได้รับการ set up โดยทีมช่าง Yamaha Thailand Racing Team
สนามนี้ก็เป็นสนามแรกนะครับ ในประวัติศาสตร์ของเราเลยด้วยนะครับในการทำต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วที่เราทำ Yamaha bLUcRU Thailand ครับนะฮะก็ในภาพรวมที่เกิดขึ้นก็ประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับรถเอ่ยนักแข่งเอ่ยก็มีการ improve ขึ้นนะครับระบบการทำงานดี ตัวนักแข่งเองเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจเรียนรู้แล้วก็สามารถทำเวลาแล้วก็เข้าใจเทคนิคการขี่รวมถึงการดู Data เพิ่มขึ้นในทุกๆวันสำหรับต่างชาติเองได้ให้ feedback มาเนี่ยเท่าที่เราได้ยินค่อนข้างเป็น positive ในเรื่องของการจัดการนะครับเรื่องการเตรียมรถความเสมอภาคของรถนะฮะรวมถึงวิธีการใส่ใจดูแลในการพัฒนาตัวนักแข่ง เราให้เวลาเรามีโค้ชที่เข้าไปดูแล แล้วก็เน้นโฟกัสในการที่ไม่เลือกปฏิบัติว่าจะเป็นนักแข่งชาติไหนเราใส่ใจแล้วก็เราพยายาม train ในในระดับที่เท่าๆกันครับผม
ทั้งนี้ศึก Yamaha R3 bLucRU Asia-Pacific Championship สนามที่ สอง จะขยับไปที่ Thailand Circuit นครชัยศรีในช่วงวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคมนี้ ร่วมติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยามาฮ่าบลูครูเอเชียแปซิฟิก ดอท คอม และ Facebook Yamaha bLucRU Asia-Pacific